Management Trainee คืออะไรวันนี้พี่ลักษณ์จะมาตอบข้อสงสัย ซึ่งพี่ลักษณ์ไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับ Management Trainee หรือจบใหม่มีรายได้สูงมานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นเอากลับมากลุ่มอีกรอบหนึ่งล่าสุดเดือนนี้เดือนกันยายนมีคนเข้า Management Trainee ได้แล้ว 2 คน ซึ่งของคนนั้นกลับมาขอบคุณพี่ลักษณ์และบอกว่ารู้จัก Management Trainee ครั้งแรกจาก TikTok ของพี่ลักษณ์เลยค่ะ ซึ่งนะคะพี่ลักษณ์คนติดตามไม่มากนะ พี่ลักษณ์มีคนติดตามอยู่ประมาณ 7,000 กว่าคน แต่ใน 7,000 กว่าคนนั้น พี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่เพิ่งจะมารู้จัก Management Trainee เพราะพี่ลักษณ์และเขาตั้งใจนะไปนะคะไปเตรียมความพร้อมไปฝึกไม่ว่าจะเป็นเซตหนังสือหรือเตรียมเองแล้วไปเข้าโครงการ Management Trainee ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคลิปฟรีก็แล้วแต่หรือจะปรึกษาพี่ลักษณ์หรือจะเซตหนังสือหรือคอร์สเรียนออนไลน์รวมถึงสอนสดพี่ลักษณ์จะบอกว่าเวลาเขาได้แล้วเขารู้สึกขอบคุณพี่ลักษณ์มากเนี่ยเขาจะมาหาพี่ลักษณ์แล้วบอกพี่ลักษณ์ขอบคุณวันนั้นขอบคุณคลิปนั้นขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณที่ปรึกษาแล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้รวมไปถึงแม้กระทั่งการที่พี่ลักษณ์ไปเช็คเรซูเม่ให้เขาเขาก็มาขอบคุณพี่ลักษณ์เพราะว่าอะไรเช็คเสร็จแล้วส่งกลับไปมีคนติดต่อเข้ามาเยอะพี่ลักษณ์มีความสำเร็จที่เกิดจากน้องๆมาร้องไห้กับพี่ลักษณ์เยอะมากว่าพี่ลักษณ์ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้หนูมีเงินเดือนเยอะนะคำหนึ่งที่พี่ลักษณ์ชอบมากๆคือมีน้องคนหนึ่งมาบอกพี่ลักษณ์ว่าขอบคุณที่ทำให้หนูเนี่ยได้มีเงินเดือนเยอะๆใช้เพราะก่อนหน้านั้นเงินเดือนหมื่นกว่าบาทตอนนี้เงินเดือนเกือบจะครึ่งแสนแล้วขอบคุณมากๆที่ทำให้เขามีเงินเพื่อจะไปจ่ายให้ครอบครัวเขาเพราะว่าอะไรคุณพ่อคุณแม่ได้รับอานิสงส์เพราะว่าลูกเงินเดือนเกินครึ่งแสนยกตัวอย่างเนาะเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันคือเรื่องนี้จริงๆเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากจะรู้ว่า Management Trainee คืออะไรวันนี้จะตอบข้อสงสัยและจะพาเราไปทำความรู้จักได้ว่าเราควรจะสมัครโครงการ Management Trainee โครงการไหนนะหน้าบ้านหรือหลังบ้านภายในเวลา10นาทีที่เรามีการเพราะพี่ลักษณ์อัดจาก TikTok ให้เวลาแค่10นาทีเท่านั้นอ่ะเปิดมาค่ะ Management Trainee คืออะไรเป็นโครงการที่ปั้น Fast Track ค่ะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่จบตรีใหม่หรือโทใหม่นะอายุงานหรือประสบการณ์การทำงานส่วนใหญ่จะรับไม่เกิน4ปีโดยรับมากๆนะคือประมาณ3ปีและพี่ลักษณ์จะบอกเลยว่าเวลาที่เราจบจากจบใหม่บางคนอายุตอนนี้นะน้องๆหลายๆคนนะเรียนจบปริญญาตรีด้วยอายุไม่ถึง20นะสมัยพี่ลักษณ์คือมัน fix อะ specific 10 ปีที่แล้วเนาะพี่ลักษณ์อายุจะ40แล้วทุกคน10 ปีที่แล้วพี่ลักษณ์จะบอกว่าโครงการ Management Trainee เวลาที่เขาเปิดรับนะมัน10 กว่าปีแล้วเนาะพี่ลักษณ์เข้าตั้งแต่ปี2015ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าก่อนหน้านี้ไอ้ก่อนหน้า2015เนี่ย ก่อนที่ Management Trainee จะเอามาแบบบูมมากๆในประเทศไทยค่ะคุณจะต้องจบปริญญาตรีซึ่งจบตามหลักสูตรปกติสมัยพี่ลักษณ์คือต้องอายุ21ปี เข้าอายุ18แล้วจบม.6 ถูกป่ะ19 20 21 22อ่ะพี่ลักษณ์จบ3ปีครึ่งพี่ลักษณ์อายุ21กว่าตะลุยออกมาในโลกของการทำงานแต่คนอื่นเขาจบมา22 21 22อ่ะประมาณนี้แต่เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ล่าสุดคนที่มาเรียนคอร์สในลักษณ์พี่ลักษณ์นะ7 day อายุ เรียนจบปริญญาตรีแล้วค่ะ OMG ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กสมัยนี้สามารถสอบเทียบเพื่อเข้าปริญญาตรีให้เลย ก็เลยแบบโอ้ดีมาก มันดีมาก เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ใครที่เป็นเด็กจบใหม่ค่ะ จบใหม่ ตรีใหม่ โทใหม่ อายุงานไม่เกิน 3 ปี คุณสามารถเข้าโครงการ Management Trainee เพื่อเปลี่ยนแปลง การทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันของคุณเพื่อรับรายได้ใหม่ไปกับ Management Trainee จบใหม่ ตรีใหม่ในประเทศไทยจ่ายไม่เกิน 20,000 ค่ะ จบอินเตอร์นะคะ จ่ายที่ประมาณ 20,000 นิดๆ จบต่างประเทศจ่ายที่ประมาณ 30,000 ค่ะ แต่ว่าการเข้า Management Trainee ลำพังไม่ต้องเก่งอิงเลย Management Trainee ไม่เก่งอิงก็สามารถได้นะ สูงสุดนะ ตอนนี้โครงการ Management Trainee Store Manager ของ Big C จ่ายอยู่ที่ 60K บวก รู้ไหมเนี่ย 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 ถ้าคุณจบปริญญาโท คุณไปสมัคร Store Manager ของ Big C ซึ่งจะต้องดูแลลูกน้อง 200 คน เขาจ่ายกันที่ 60K บวก นี่คือปีนี้ที่เขารับกันนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่า นี่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย สัมภาษณ์ภาษาไทยทั้งหมดเลย แต่ได้เงินเดือน 60,000 ใครก็ตามที่ฟังอยู่ในคลิปนี้นะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วรู้ว่ามีสะกิดลูกหน่อย หนูรู้ไหมเนี่ย จบโทอ่ะ ตอนนี้เขาได้เงินเดือน 60,000 แล้วนะ มันไม่ใช่เงินเดือน 10,000 20,000 นะ เพราะฉะนั้นจบนะคะ ถ้าเป็นปริญญาตรีนะ แล้วถ้าเปิดรับเป็นโครงการที่ได้ 50K บวกๆ มีไหมพี่ลักษณ์มีค่ะ โครงการ Management Trainee รับจบตรีให้ 50K บวกๆ คือ UMC ยกตัวอย่างแล้ว UMC หรือ Uniqlo Manager Candidate ซึ่งพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจว่าเป็นรับรวมหรือเปล่านะ ในขณะที่จบตรีอีกเหมือนกันค่ะ มีอะไรอีกบ้างที่เขาให้ประมาณนี้คือ ของโครงการของตัว True Next Gen True Next Gen จ่าย 50K 60K จบตรีนะ จบตรีได้ 60K แต่ True Next Gen ต้องเก่งภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโครงการอื่นในไทยนะคะ คือ Big C จ่ายสูงสุดละ จ่ายมากกว่า UMC ด้วยซ้ำ โอเคไหมบัฟอะบัฟมาก เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครก็ตามที่วันนี้ทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน จบมาแล้ว 2 ปี 3 ปีชีวิตยังไม่เปลี่ยน หรือแม้กระทั่งใครที่อายุยังไม่เกิน 30 แล้วอยากจะเข้าโครงการ Management Trainee มันยังไม่สายนะ คุณยังสามารถสมัครเข้าโครงการ Management Trainee ได้ ต้องรู้ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตโอเคไหม เพราะทำงาน 8 ชั่วโมงเหมือนเดิมอะต่อวันนะ แต่เรารับรายได้ใหม่ จากวันนี้ได้ 20,000 เดือนนี้เงินเข้ากระเป๋า 50,000 เดือนนี้เงินเข้ากระเป๋า 60,000 เดือนนี้เงินเข้ากระเป๋า 100,000 MT ที่จ่ายสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ จ่ายแสนกว่าบาทประมาณ 150,000 มั้ง มันมีอ่ะ จบใหม่จะได้ 150,000 วันนี้คุณรู้หรือเปล่าว่ามันมีเรื่องนี้ ลักเขียนหนังสือเคยจะเอาไปเสนอสำนักพิมพ์ หัวหน้าสำนักพิมพ์เจ้าของสำนักพิมพ์บอกว่า ไม่จริงไม่เชื่อ เป็นไปได้ยังไงที่เด็กจบใหม่จะมีเงินขนาดนั้น เขายังไม่รู้เลย เพราะรุ่นสมัยเขา เขาอายุ 40-50 อ่ะ เขาอายุ 50 อ่ะ เขาอายุ 50 มันไม่มีไง ก็เช่นเดียวกัน สมัยพี่ลักษณ์นะย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่แล้ว พี่ลักษณ์เข้า MT ครั้งแรกตอนปี 2015 แล้วก็พี่ลักสามารถเป็นคนที่อายุ20 กว่าๆแต่มีเงินเดือนเกินครึ่งแสนได้ตั้งแต่10 ปีที่แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่คุณตามหาโอกาสหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นเด็กจบใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอ่ะต้องเข้าจาก Management Trainee และพี่ลักบอกเลยว่าที่ออกมาสอนให้น้องๆเข้า Management Trainee ไม่ได้อยากให้คุณทำไปตลอดชีวิตนะทำไปแค่5ปี10ปีก็พอค่ะ วันหนึ่งคุณจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว หรือวันหนึ่งคุณจะโตไปเป็น CEO คุณจะถึงทางเลือกนั้นนะ วันหนึ่งมาถึงตรงป้ายยืนบอกว่าซ้ายไปเป็น CEO ขวาไปเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะมายืนอยู่ณจุดนั้น อย่างพี่ลักก็เลือกออกมาทำเจ้าของธุรกิจโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นของพี่ลัก10ปีผ่านไปอ่ะ แต่ของเราอย่านานขนาดนั้นเลย เอา5ปีก็พอโอเคป่ะ ของพี่ลัก10ปีก็คือมันถึงเวลาแล้วทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วมันกลุ่มมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเหมือนกันนะ ของเราก็เช่นเดียวกัน มันจะมีเวนั้นวันนั้นของเราแน่นอนที่การทำงานประจำเป็นเพียงแค่การแก้ไขปัญหาระยะสั้น ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาระยะยาว งานประจำไม่ได้ช่วยให้เรารวย แต่พี่ลักจะบอกเลยว่าการจะร่ำรวยไม่สามารถขาดการทำงานประจำได้ เพราะเราต้องเคยเป็นลูกน้องก่อน การจะเป็นลูกน้องที่ดีเป็นยังไง เป็นลูกน้องมืออาชีพเป็นยังไง เมื่อเราทำเป็น เราจะเป็นนายจ้างมืออาชีพได้อย่างดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าเป็น MT ขาดไม่ได้เลย เพราะการเป็น Management Trainee เราจะเก่ง หัวคิดเราจะเป็นแบบผู้บริหาร เพราะเราทำงาน Present CEO ผู้บริหารระดับสูงคณะกรรมการ เราทำงานกับคนเหล่านี้ตลอด เราได้อยู่กับคนเก่งๆ สมองเรามันจะเก่งขึ้นตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเป็น First Jobber ทั่วไป เรา under Manager 1 คน Manager 1 คนนั้นอ่ะยังไม่ใช่ the best one นะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร เรากำลังเรียนรู้จาก Manager คนเดียว แต่ถ้าคุณอยู่ใน Management Trainee คุณกำลังจะได้เรียนรู้จากคนประมาณเป็นผู้บริหารอ่ะประมาณ 6-7 สายงานอ่ะ เพราะเขาจะให้ rotate แบบนั้นตลอด อย่างพี่ลักเองนะ พี่ลักจะบอกว่าพี่ลักเป็น MT รุ่นพี่เนาะที่ทำทั้งสาย store ที่ทำทั้งของสาย banking แล้วแบบย้ายบ่อยมากนะ พี่ลักเจอคนมาเป็นพันเลยไหมย้ายบ่อยมาก เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราเก่งจากประสบการณ์ เพราะพี่ลักเป็นคนชอบคุยกับคน นี่คือเหตุผลที่ทำไมพี่ลักไปโตสายหน้าบ้าน ในขณะที่กลับมาว่านั่นคือเหตุผลนะ Management Trainee ข้อแรกข้อ1คือ Management Trainee คือการปั้นเด็กจบใหม่ให้มีรายได้สูงจากการเข้า Management Trainee ใช้เวลา 8 ชั่วโมงทำงาน แต่รายได้คุณแตกต่างอย่างมหาศาล นั่นคือข้อแรก นี่ยังไม่รวมประสบการณ์นะ ประสบการณ์คนละเรื่องอยู่แล้ว โอเคไหม2ค่ะ หน้าบ้านหลังบ้านมีอะไรบ้าง สายงานหน้าบ้าน Management Trainee จะโตเป็น Manager ได้เร็ว ทำงานภายใน 2 ปีคุณจะโตขึ้น Manager ได้เลย เมื่อเป็น Manager คุณจะได้ experience ของการที่เป็น Management น่ะดูแลบริหารตัวเองจะเก่งขึ้นจากสิ่งนั้น ซึ่งลักจะบอกเลยว่า การเป็น Management Trainee สายหน้าบ้าน งานไม่ง่ายอยู่แล้ว งานต้อง relocate ได้ งานต้องย้ายบ่อย งานต้องเจอคนและปัญหาอยู่ตลอดเวลา คุณชอบหรือเปล่า และที่สำคัญคืองานฝั่งหน้าบ้านไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะนะ ส่วนใหญ่ใช้ภาษาไทย เพราะมันต้องคุยกับคนในประเทศไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นสายหน้าบ้านต้องยินดีที่จะย้ายได้และนะคะไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา และคุณจะเก่งขึ้นมากๆเพราะคุณรู้วิธีเทคนิคคุยกับคนโอเคไหมอันที่2งานหลังบ้านงานหลังบ้านค่ะจบมาอยู่ที่การเป็น senior ยังไม่ได้ขึ้น manager หรือบางที่จะมีขึ้นนะแต่น้อยเดี๋ยวพี่ลักษณ์จะบอกว่างานหลังบ้านส่วนใหญ่คนที่จบต่างประเทศจะชอบทำงานหลังบ้านจะให้เงินเดือนก็สูงนะก็ไม่ได้น้อย 50-60K เหมือนกันแต่ประเด็นคืองานหลังบ้าน relocate ภายในสายงานแล้วก็ทำที่ Head Office ไม่ต้องย้ายบ่อยเพราะฉะนั้นคุณชอบแบบไหนคะหน้าบ้านนะคะย้ายบ่อยๆนะคะโตเร็วนะคะแต่ก็เจอปัญหาเยอะชอบแบบไหนชอบแบบซ้ายไหมหรือแบบขวาค่ะต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะจะต้องทำงานอยู่กับที่แล้วก็ทำงานเจอคนภายในสำนักงานแล้วไม่ต้องย้ายบ่อยเนาะชอบแบบไหนให้เลือกแบบนั้นโอเคไหมนี่คือ Management Trainee ในนิยามที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ในคลิปนี้นะจะหมด10นาทีแล้วโอเคไหมสรุปก็คือว่าใครอยากจะเข้าโครงการ Management Trainee ให้รีบสมัครเข้าไปมันสมัครได้ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Job Search ที่ต่างๆหากรองจากเงินเดือนที่เราอยากได้แล้วเลือกจิ้มเข้าไปว่าเราอยากได้อะไรและถ้าจะปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee กับพี่ลักษณ์ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปร